Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นี่ครับ
มีหนูน้อยหมวกแดงน่ารัก คุณพ่อคะหนูอยากฟังเรื่องแม่
เรื่องอ่ะมันเริ่มจากแจกันใบนี้ แม่เขารักดอกไม้มาก
นี่ของเข้าไว้ไหว้พระ
นาฬิกาอันเนี้ยแม่เขาซื้อมาให้พ่อเพราะว่าพ่อชอบ
นอนตื่นสาย
อุ้ย
นี่ไอ้แก ตื่นได้แล้วเดี๋ยวก็ไปทำงานสายหรอก นี่นี่
คุณแม่เขาเป็นนักขว้างจานขว้างทีไรเข้าเป้าทุกที
ล้างหูเรือไอ้แก แล้วก็ทานนี้วินได้ไหมคะพ่อ
แต่ร้องทำไมลูก อ้าวสวยเลย
ทำไมยังไม่ได้นอนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำงานสายอีกหรอก ยายหนูต้องพูดมากเลยนะพ่อ แล้วแก้วน้ำอันนี้เอาไปล้างด้วย แล้วลูกผู้หญิงคนนี้ใครเนี่ย
โจ โอ้
เลือกที่เนี่ยนะเลือกที่จะมีแม่ใหม่เนี่ย
โอ้ย นอนนอนนอนจะไม่มีใคร เออน่าจุกจุกเลย
อย่าลืมแก้วน้ำไปล้างด้วย
เหมือนแม่เลย ของทุกชิ้นมีเรื่องราว แต่ของชิ้นนี้ วีซีดีน้องแนทรุ่นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าวางแผงแล้ววันนี้
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด